เราปฏิบัติธรรมมา จิตใครยังไม่เป็นสมาธิก็ให้พยายามทำ ก็พยายามทำมาแล้ว แต่วันนี้จะเทศเรื่องวิปัสสนา คือหลักของการ เอาจิตสงบอันนั้นแหละ ไปพิจารณาตัวตนของเรา พิจารณาว่าตัวของเรานี้ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่คือรูป คือร่างกายของเรา ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุไฟ ดินน้ำลมไฟ ให้เราพิจารณาดู ตัวของเราที่เข้มแข็งทั้งหลายมีเนื้อหนัง มังสากระดูกเหล่านี้ อันนี้เป็นของไม่เที่ยง น้ำก็เป็นของไม่เที่ยง ไฟก็เป็นของไม่เที่ยง ดินน้ำลมไฟ ลมก็เป็นของไม่เที่ยงไฟก็เป็นของไม่เที่ยง ร่างกายของเรานี่ ไม่เที่ยงสักอย่าง เกิดขึ้นมาได้ แก่เจ็บตายไป ทุกคน ให้เราพิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่ให้หลงในตัวตนคนเราเขาทั้งหลาย เลิกความยึดมั่นถือมั่น ความสำคัญมั่นหมายต่างๆทุกอย่าง วางไป อย่าเอาไว้ ให้เหลือแต่รู้อันเดียวถึงใช้ได้ ให้รู้ รู้ว่ากายเป็นของไม่เที่ยง กายนี้เป็นเกิดแก่เจ็บตาย ทุกคน ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใครก็ตาม มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งแค่ไหนก็ตาม ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตาม ถ้าถึงวาระแล้วยาอะไรก็กินไม่ถูก ก็ยาดีที่สุดเอามากินมันก็ไม่มีความหมาย เพราะอายุไขมันหมดแล้ว คือหมดอายุมนุษย์ มันก็ต้องตายไป ยาอะไรใส่ก็เก่งขนาดไหนก็ตาม ในที่สุดก็ปล่อยวางขันธ์อันนี้ลงไป ทิ้งลงไป เอาไปไม่ได้ มีแต่บุญกุศลคุณงามความดีเท่านั้นแหละที่เราจะเอาไปได้ ให้เราพิจารณาอย่างนี้ คุณงามความดีที่เราทำไว้นั่นแหละ ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนานี่แหละ ที่เราจะเอาได้ เอาไปสู่ ภพภูมิอื่นอีกได้ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่อีกได้ เป็นคนมั่งมีสีสุขร่ำรวย เพราะอะไรเพราะอะไรได้ทำ ทานบารมีไว้ ทำไมเราจึงสวยสดงดงาม อันนี้รักษาศีล อาการครบสามสิบสอง ให้พิจารณาเข้าไป พิจารณาเห็น เห็นความจริงเหล่านี้ เมื่อเกิดมาแล้วเป็นเด็กอ่อน เด็กอ่อนก็ตายได้ อายุห้าขวบหกขวบ พอรู้เรื่องรู้ภาษา พ่อแม่กำลังรัก ก็มีอันเป็นไปเนี่ย มันเป็นงั้น สามสิบสี่สิบปีตายแล้วก็มี ห้าสิบหกสิบปีตายก็มี เจ็ดสิบแปดสิบปีตายก็มี ร้อยปี เซ็ตหมาเลย ทำไมเป็นอย่างนั้น มันกำหนดมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมามันก็ต้องมีทุกข์แบบนี้ทุกคนน่ะ ไม่เป็นอันหนึ่งก็เป็นอันหนึ่ง ลำบากใจ ต้องพยายามรักษาบริหารร่างกาย ตัวตนของเรานี่ ด้วยยาด้วยอาหารด้วยข้าวของที่ดีๆแต่ผลที่สุดมันก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เพราะอะไร เพราะว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็น สังขารคือมนุษย์นี่ก็ตาม หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตาม เช่นอย่างหมานี่ มีอายุอยู่ ยี่สิบปี เอาไปหาหมอหมอเขาถามว่าอายุมันเลี้ยงมากี่ปีแล้ว เลี้ยงมายี่สิบปีแล้วโอ้มันมียาใส่แล้วมันอายุไขมันเพียงเท่านี้ ยังไงมันก็ต้องตาย คนเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านจึง ให้พิจารณา พิจารณาเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อเห็นโทษเห็นทุกข์ของการเกิด หนีจากการเกิด ก็คือหนีได้ทั้งหมด ก็คือเราได้บรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา จิตเราสงบสบายเย็นไม่มีทุกข์ไม่มีกังวล ค่อยดีขึ้นอันนี้ ให้พยายามเอามาพิจารณาตัวตนของเรานี่แหละ อย่าพิจารณาที่อื่น อย่างตัวของเรานี่ถ้าเอา เนื้อออกไปหนังออกไป ผมขนเอาออกหมด หนังก็เอาออกหมด เนื้อก็เอาออกหมดเอาไปวางไว้เป็นส่วนๆส่วนๆ เหลือโครงกระดูกละไว้ นอกนั้นก็กลายเป็นดินไปโครงกระดูกก็อยู่ระยะหนึ่ง ก็เปลี่ยนแปลงไป นั่นแหละ เราจึงเห็นชัดว่า คนเรานี่ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน อายุไขเอามาร้อยปี พระพุทธเจ้าแปดสิบปีปรินิพพาน พระอานนท์ร้อยยี่สิบปีปรินิพพาน พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก็เหมือนกัน พระเถระผู้ใหญ่ อยู่ได้เท่านี้ เจ็ดสิบแปดสิบปีเก้าสิบปี คนก็มาขอ พรให้อาตมาว่า โอ้ยขอให้ท่านมีอายุยืน ไม่ว่ามันหกสิบปีมันก็หมดท่าอยู่แล้วจะทำอะไรก็ยากแล้ว เดินเหินก็ไม่สะดวก สมัยเป็นหนุ่มสบายมาก ทำอะไรก็ได้ทั้งวัน ทำไรทำนาสารพัดอย่าง แต่พออายุมากขึ้นมันไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็เห็นความจริงว่าอนิจจังมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่เที่ยง เรามีทุกข์มากเกิดมานี่ สารพัดทุกข์เลย บางคนอยากร้องไห้ นึกถึงโทษทุกข์ที่เราได้รับมา เราเบื่อหน่าย อันนี้แหละการที่เราเบื่อหน่ายนี่แหละ แต่ไม่ใช่ให้ฆ่าตัวตายยิงตัวตายนะอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงอย่าไปเอาอย่างนั้น ให้คอยรักษาไปทนุถนอมไป กินยากินข้าวปลาอาหารไป ให้ร่างกายสังขารนั้นมันอยู่ได้นาน เจ็ดสิบแปดสิบปีก็ยังดี ก็จะได้บำเพ็ญคุณงามความดีในระยะยาว แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำความดีอะไรไว้เลย ทานก็ไม่เคยให้ศีลก็ไม่รักษา ภาวนาก็ไม่ปฏิบัติ จะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง นาก็พึ่งไม่ได้สวนก็พึ่งไม่ได้ วัวควายเราก็พึ่งไม่ได้ ลูกเต้าสามีภรรยาพึ่งกันไม่ได้เวลาความตายตายแทนกันไม่ได้เลย ท่านจึงให้พิจารณาความจริงอันนี้ไว้ให้ดี อย่าไปพิจารณาที่คนอื่นละพิจารณาที่ตัวเราแหละเป็นกองกระดูกกองเลือดเนื้อหนังอะไรต่างๆ ให้พิจารณาดู อยู่เอาไว้เอาไว้มันก็เปื่อยเน่าผุพังไปหมด กระดูกก็หลายปีเข้าก็ผุก่อน หมดสภาพไป หรือว่าเป็นกองกระดูกอยู่แล้วเอากระดูกอื่นมาอีกมาวางเรียงกันเรียงกัน เราจะจำได้ไหมว่าอันนี้เป็นของเรา สิบปีเข้ามาดูเนี่ยอันนี้เป็นของเราหรือของใครเนี่ย อันนี้เป็นของใครกันแน่เนี่ย นะ มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็มันไม่เที่ยงอะไร ให้พิจารณาเข้าไป พิจารณายังไงล่ะวิธีภาวนาน่ะ เอาจิตที่สงบแล้วไปดู หรือไปเพ่งพิจารณาดู ว่าส่วนนี้ เป็นเนื้อส่วนนี้เป็นหนังส่วนนี้เป็นกระดูก ดูเข้าไป เอาจิตที่สงบเลยมาพิจารณามาดู ถ้าจิตยังไม่สงบหัดไว้ก่อน วิธีหัดก็มีมากมายตั้งสี่สิบวิธี เรามา แค่วิธีเดียวคือพุทโธ ไม่เอาธัมโมไม่เอาสังโฆไม่เอาอนาปาอื่นๆเราเอาพุทโธอย่างเดียว ครูอาจารย์พาปฏิบัติมาก็ พุทโธนี่แหละ ครูบาอาจารย์เหล่านั้นท่านก็ได้ดีมีโศก การพิจารณาไว้ให้ใจมีกำลัง ให้จิตของเรานี่ มีกำลังมากๆก็หัดสมถะก่อน พอจิตเราสงบแล้วดีแล้ว สมาธิก็สูงขึ้นแล้ว ถึงแม้จะไม่เป็นที่สุด คณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ อุปจารสมาธินั้นถ้าพิจารณาก็เอาไปพิจารณาได้ แต่ถ้าถึงอัปปนาสมาธิเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันพิจารณาของมันเองเลยมันเห็นชัดในตัวเลย เกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดีขึ้นมาทันทีไม่อยากเกิดอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ ขอจะให้ได้มาเกิดในโลกมนุษย์ลำบากระบนเหลือเกิน มันทนทุกข์ทรมานทุกอย่าง ฝนตกก็มีน้ำ ขาดน้ำเสียน้ำอะไร โอ้ยพระไม่ได้นอนเลยบางที ต้องไปต่อน้ำกลางคืนด้วยทำนั่นนี่ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องของโลก ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น เราต้อง รักษาตัวเรา พิจารณาตัวเรา ให้เห็นชัดขึ้นมา ให้มันสามารถปล่อยวางได้ เห็นความเบื่อหน่าย ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ คนเราเกิดมาแล้วกี่ครั้งกี่หนก็ไม่รู้ บางคนเกิดถึงเก้าสิบปี โอ้ย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด ถ้าได้ไปสวรรค์มันก็ยังดีหน่อย ถ้าไปนรกสิ มันลำบากใจนะถ้าไปนรกอ่ะ มันเป็นทุกข์ เหมือนอย่างที่เทศให้ฟังนั่นแหละ สันสีวนรก สังฆาตนรก โลลุวนรกมหาโลลุวนรก ตาปนรกมหาตาปนรก ขุมที่แปดคืออเวจีมหานรก ใครเราเป็นไปทุกข์ไปตกไปนั่น ความดีไม่ได้ทำไว้ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทำความดีกินแต่เหล้าเมาเบียร์ มันจะเจริญได้ยังไงกินแต่เหล้าเมาเบียร์ ทำมาหากินก็ไม่ได้ติดเหล้าติดเบียร์ ไม่เบื่อไม่นาย หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เบียร์เป็นลังๆก็สามารถกินได้ในสามสี่ชั่วโมง มันหลงโลกได้นั่น หลง หลงมัวเมาประมาท ความประมาทไม่ดีอ่ะ ใครประมาทแล้วคนนั้นได้ทุกข์เหรอ ไม่ได้สำเร็จประโยชน์อะไรเลย ประมาทมัวเมาลุ่มหลง มันตกต่ำทั้งนั้นนะพวกนี้ เดือดร้อน ไม่มีสุขในใจ บางทีก็ กินเหล้า คุยกันไปคุยกันมา ก็นินทาพระองค์นั้นพระองค์นี้ดีงั้นดีงี้ว่ากันไปอีก เมาแล้วยังไม่พอยังหาบาปเพิ่มเติมอีก พระถ้ามีศีลอยู่เราไปตำหนิก็เป็นโทษ ถ้าท่านได้คุณธรรมแล้วเป็นพระอริยบุคคลโสดาสกิทาคานาคาหัน เราไปตำหนิติเตียนเข้ามันก็ต่ำได้เหมือนกัน ทำให้เรามีความเดือดร้อนได้เหมือนกัน เพราะบาปเด้ บาปบาปอกุศล เราต้องเลิก อย่าทำบาปอกุศล เพราะบาปเป็นของชั่ว เป็นของให้เราตกต่ำ ให้พิจารณาให้ให้ดี สิ่งไหนควรละก็ต้องละสิ่งไหนควรบำเพ็ญก็ต้องบำเพ็ญ ถ้าไม่ละไม่วาง มันก็เอาแน่ไม่ได้ชีวิตนี้ สิ่งที่ไม่ดี ผิดศีลผิดธรรม เราไม่วางความ ชั่วเราจะเอาความดีมาจากไหน ใจเรามีความชั่วอยู่ เราจะเอาความดีมาไว้ตรงไหนเพราะความชั่วมัน ท่วมหัวอยู่ เราต้องชำระความชั่ว ไม่เคยให้ทานต้องให้ทาน ข้าวปั้นหนึ่งเม็ดหนึ่งก็ยังดี ไม่เคยรักษาศีล ศีลห้าศีลแปด ก็ให้รักษา อย่างที่เรามาทำอยู่เดี๋ยวนี้แหละเรารักษาศีลแปด สึกไปแล้วหมดวาระอบรมก็ รักษาศีลห้าให้ดี ศีลห้านั่น สีเลนะสุขติยันติ ศีล ทำให้เกิดในสุคติคือที่ดี คือสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสสเยนั่น ภาว่าการรักษาศีลมันดี พยายามชำระ ความชั่วออกไปจากใจเรา เอาความดีเข้ามาไว้แทนที่ คือให้รักษาศีล ให้ภาวนา พวกเราได้หมดทุกอย่างเลย คนที่ไม่ได้ไม่มีที่มาในนี้ ได้อะไรได้ศีล ได้ภาวนาได้ปฏิบัติธรรม ได้ให้ทาน เราทำดีมาตลอด แค่เจ็ดวันเนี่ยนะ ก็ยังวิเศษอยู่แล้ว ถ้ายาวออกไปเป็นเดือนสองเดือนเราก็ยังงดทำชั่วได้ สิ่งที่ชั่วได้ผิดศีลผิดธรรมได้ เราละเลิกได้ต่อไปเราก็ได้เป็นปีสองปีสิบปี จนถึงเราตายเราก็ไม่ทำความชั่ว เราจะไปไหนก็เบาเลยมันก็ขึ้นสวรรค์เลย ไม่ตกต่ำ เหมือนก้อนหินแหละโยนขึ้นฟ้าก็ตกมาพื้นดินเหมือนเดิม ทิ้งลงในน้ำก็ น้ำก็เพื่อปุ๊บแต่ ก้อนหินนั้นมันลงไปอยู่ใต้น้ำแล้ว นั่นแหละ คนมีดีคนมีความดีคนได้ทำความดี ย่อมมีความสุข คือไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์ใจ มีความเบิกบาน ไปสวรรค์ไม่มีทุกข์นะไปสวรรค์นี่ เบิกบานใจ สนุก ทำบุญได้มากอยู่ได้นาน ไม่ได้จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เสวยสุขอยู่ในสวรรค์ สวรรค์ก็มีอยู่หกชั้น สวรรค์น่ะมีหกชั้น จาตุมหาราชิกา ชั้นที่หนึ่ง ดาวดึงส์ที่สอง ยามาที่สาม ตุสิตาที่สี่ นิมมานรดีที่ห้า ปรินิมิตสวัสดีที่หก สวรรค์มีอยู่หกชั้น ในสวรรค์หกชั้นนี้รองรับพวกเราแล้ว พวกเราที่มาทำอยู่นี่ กลับไปก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆ ให้พิจารณาตนให้เห็นโทษ เห็นโทษความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย หนีจากโทษไปสวรรค์ ไปนิพพาน ถึงความสุขอันแน่นอน เรียกว่าอมตะธรรม ถึงความสุขในใจตลอด ไม่ตายไปไหน มันอยู่กับใจของเราตลอดเลย อันนี้ทำความดี อันนี้ก็เหมือนกัน รู้ว่าเราไม่เที่ยงเราจะอยู่เฉยๆได้ยังไงต้องทำความดีให้มากที่สุด อย่าคิดว่าเออเราทำสิ่งนี้ไม่ดีเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเราพิจารณากายนี่ไม่ใช่พิจารณาเฉพาะครูบาอาจารย์สอนอยู่นะ ให้เราพิจารณาเราอยู่ที่ไหนก็ลองพิจารณาดู ก่อนจะพิจารณาก็ทำจิตให้มันสงบก่อน พอจิตมันสงบ สบายขึ้นแล้วก็ คอยพิจารณาดู พิจารณาถึงโทษถึงคุณ ถึงแนวทางที่จะหนีจากกองทุกข์ เราก็สามารถที่จะทำความสุขความเจริญให้กับตัวเองได้ พิจารณาเป็นหรือยังอ่ะ ถ้ายังไม่เป็นให้ทำตาม พิจารณาในสังขารทั้งหลาย มนุษย์ก็ดีต้นไม้ภูเขาก็ดี เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่มีส่วนไหนที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ ขาก็เหมือนกันแขนก็เหมือนกันคอก็เหมือนกันผมเหมือนกัน ไม่เที่ยงสักอย่าง นี่เราพิจารณาอย่างนี้ ให้เห็นความไม่เที่ยงอันนี้ไว้ เรื่อยๆเราเกิดมานี่ไม่เที่ยงสักวันหนึ่งเราก็จากกันไป ตอนสร้างศาลานี่ มีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่หลายคน มาปฏิบัติธรรม ก็มาช่วยสร้างศาลา มีผู้ฝูงพิษเป็นต้น นาวาอากาศเอก เป็นหัวหน้าฝูงบินกองบินยี่สิบสาม พอตอนตกบ่ายๆก็เอารถจี๊ปของท่านนั่นแหละ พาคน มาพาเจ้านายนี่นั่นมา มาช่วยสร้างศาลา เพราะท่านไปขอพรจากหลวงปู่เทศเลย หลวงปู่เทศบอกอาตมาว่า อย่าเพิ่งสร้างศาลาใหญ่นะ อาตมาก็ไม่กล้าสร้างเพราะครูบาอาจารย์สั่งสอนไว้อย่างนั้น ผู้ฝูงพิษจะทำไป ก็บอกว่าถ้าจะทำก็ต้องไปขออนุญาตหลวงปู่เทศก่อน ก็มาทำ หลวงปู่เทศก็ให้เงินมาสองหมื่น อาตมาก็เก็บไว้นะเงินสองหมื่นนะ ว่าเป็นขวัญถุง งานไม่ขึ้นเลย แต่พอเอาเงินนั้นมาใช้อ้าวศาลาโอ้เสร็จเลย จึงได้ว่าศาลาปฏิบัติธรรม ทำขึ้นมาเพื่ออะไร ทำเพื่อ ใช้สำหรับอบรมวิธีปฏิบัติธรรมให้ญาติโยมแถวนี้ หรือที่ไกล ไม่ได้เป็นระเบียบแบบนี้หรอกอันนี้เป็นหน้าที่ของพระมหาไพบูลย์นะ ท่านจัดการ ทุกอย่าง รับคนร้อยยี่สิบคน คราวนี้มันรับร้อยห้าสิบคน หาที่นั่งไม่มีเลย น้ำก็ท่อแตกเรื่อย นั่น มันไม่เที่ยงเด้อันนี้ สลายไปได้เหมือนกัน คนเยอะๆอาบน้ำพร้อมกันท่อมันเล็กๆเกิดไหลไม่ทัน บางคนอาบครึ่งตัวก็มี <laughs> นั่น อาบครึ่งเดียว ล้างหน้าถูตัวนิดหน่อย อยู่เย็นๆอยู่สบาย ปรับให้มันเข้าที่เข้าทาง คนเหล่านั้นที่มาทำศาลาตอนนี้ก็แก่เฒ่าตายไปเยอะแล้ว ตายไปเยอะ เราก็เหมือนกันมาปฏิบัติธรรมก็อาศัยบารมีของท่าน ที่ท่านทำไว้ เราก็แผ่บุญแผ่กุศลให้ท่าน เพราะกว่าจะเสร็จเป็นศาลาปฏิบัติธรรมได้ก็ ยากแสนยาก เราได้มาแล้วเราก็ต้องโอ้ถือโอกาสแล้วเนี่ย ให้บำเพ็ญความดีไว้ตลอด อย่าเผลออย่า คิดในทางไม่ถูกทำในทางไม่ถูก กลับออกไปแล้วค่อยหัดพิจารณาบ้าง ว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ก่อนที่จะตายไปจากโลกนี้ ให้เราได้ความดี เต็มหัวใจเรา ได้ทำความดีเต็มหัวใจเรา ก็เชื่อว่าเราได้ทำ สิ่งที่ดีงาม ให้เกิดขึ้นในตน แม้ว่าพิจารณานี้ไม่สามารถเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงเราก็ยังได้บุญนะ เพราะว่าทำตามคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งเลยนะ ให้ทานร้อยครั้งวันครั้งสู้รักษาศีลครั้งหนึ่งไม่ได้ รักษาศีลร้อยครั้งวันครั้งสู้ทำจิตให้เป็นสมาธิไม่ได้ นั่น ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็ให้พิจารณา แยกส่วนต่างๆของเราออกจากกัน ในที่สุดเราก็จะสามารถ ชำระจิตที่ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นพระอริยบุคคล ก็ได้เป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา เป็นพระอริยบุคคลแล้วเกิดอย่างชาติที่เจ็ดชาตินะโสดาบันนะมาทุกข์ในมนุษย์นี่ เจ็ดชาติ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ให้ตั้งใจปฏิบัติ อย่าท้ออย่าถอย อย่าหมดกำลังใจ ให้ต่อสู้ ความดีก็ต้องต่อสู้อดทนทำเหมือนกัน เพราะกิเลสมันพาไป ราคะโทสะโมหะมันพาไป ทีนี้เราไม่ไปตามมันราคะเราก็เอามรรคแปดมาใช้ ดำเนินตามมรรคแปด เหมือนอย่างได้ฟังไว้แล้ว ให้ดำเนินตามมรรคแปด ให้จิตของเราอยู่กับมรรคแปด การกระทำของเราก็ให้อยู่มรรคแปดทั้งหมด นี่แหละ ขอให้ตั้งใจทำความดี อย่าทำความชั่ว ให้มันเข้าสมาธิ ให้พิจารณาสังขารตัวตนอันนี้ ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่มีใครหนีพ้นจากความตาย ก่อนจะหนีจากความตายนี่ก็ขอให้ได้สร้างบุญไว้ให้มากๆก่อน ไม่มีเงินสักบาทก็มาสามารถมานั่งสมาธิได้ ปฏิบัติธรรมได้ อันนี้เปิดโอกาสให้ทุกท่านทุกคนเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเรา ที่เราได้มาใช้ศาลาที่ บรรพบุรุษหรือพวกเจ้านายทั้งหลายมาสร้างไว้ ขอให้ท่านสูงส่งตลอดไป ขอให้พวกเราบรรลุมรรคผลพ้นจากความทุกข์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด